สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ราคา Bitcoin ร่วงทะลุ 34,000 ดอลลาร์ เมื่อการประชุมเพิ่มดอกเบี้ยของเฟดกำลังใกล้เข้ามา ราคาของเหรียญที่ผู้คนหลายๆคนกำลังเฝ้ารอคอยว่าจะขึ้นหรือไม่ อย่างใจจดใจจ่ออย่าง Bitcoin นั้นกำลังมีการปรับตัวต่ำลงในวันนี้ โดยมันได้ร่วงทะลุระดับแนวรับสำคัญที่ 34,000 ดอลลาร์แล้ว ส่งผลทำให้หลายๆคนเริ่มออกมาตั้งคำถามว่า ในเดือนนี้จะเป็นหมีหรือว่ากระทิง กราฟ BTC USD จาก TradingView เผยให้เห็นว่า ราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการร่วงลงอย่างมาก ในเมื่อช่วงหัวค่ำของวันนี้ โดยได้ลดลงจากจุดสูงสุดในวันนี้ที่ระดับ 39,716 ดอลลาร์ ลงไปอยู่ที่ 38,120 ดอลลาร์ การร่วงลงของราคานั้นเกิดขึ้นเมื่อผู้คนในตลาดคริปโตนั้นกำลังกลัวการมาของกำหนดการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่จะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ คาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่ 15-16 มีนาคม สิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่นักเทรดในตลาดคริปโตต่างก็คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปี และพวกเขาเชื่อว่ามันจะส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างรุนแรง นอกจากนี้เรายังได้เห็นสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ระอุมากขึ้น สิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดให้ผันผวนตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมา แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนักเทรดนั้นก็ไม่ควรที่จะประมาท และควรที่จะวางแผนในการลงทุนให้ดีทุกครั้ง และควรตระหนักว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาดของ Bitcoin แม้ว่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นแลดูจะห่างไกลจากจุด All Time High อยู่มากนัก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2021 แต่สินทรัพย์บางตัวนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ต่างกันออกไป โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตลาดหุ้น ไมค์ แมคโกรน นักยุทธศาสตร์ ด้านสินค้าโภคภัณฑ์ระดับอาวุโสของทางบลูมเบิร์กได้เน้นย้ำถึงอยู่ในจุดที่เกินคาดการปรับฐานไปพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตราสารทุน แต่เพิ่งมีการตั้งข้อสังเกตเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา Bitcoin แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ต่างออกไป มากไปกว่านั้นไมค์ยังกล่าวอีกว่า ทองคำดิจิทัลนั้นพร้อมที่จะเฉิดฉาย โดยข้อสังเกตคือ Bitcoin นั้นจะถูกกดดันจากภาวะเงินฝืด หลังจากจุดสูงสุดในปี 2021 เขาพูดเสริมว่า Bitcoin นั้นอาจพัฒนาไปเป็นหลักทรัพย์ประกันดิจิทัลของโลก ไมค์กล่าวว่า Bitcoin 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ NASDAQ 14,000 ดอลลาร์สหรัฐ Bitcoin นั้นแลดูจะเหนือกว่า เพราะ Bitcoin ต้องเผชิญกับสภาวะเงินฝืดอย่างมาก หลังจากปี 2021 ซึ่ง Bitcoin นั้นแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งกว่าด้วยการมีมูลค่าที่ลดลงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ NASDAQ 100 หากย้อนไปในปี 2002 ดังนั้น Bitcoin อาจจะกลายไปเป็นหลักประกันดิจิทัลของโลก โอกาสในการซื้อ Bitcoin หลังจากยูเครนถูกรุกรานโดยรัสเซีย มูลค่า Bitcoin ก็ลดลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไมค์ตั้งข้อสังเกตว่า แม้ว่าจะมีความเสี่ยงในเชิงลบอยู่ก็ตาม แต่การที่มูลค่านั้นลดลงถือเป็นโอกาสในการซื้อที่ดีอย่างมาก สำหรับภาพรวมในระยะยาวผมไม่คิดว่า Bitcoin นั้นจะลงมาต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์สหรัฐมากนัก มีแนวต้านที่สำคัญในช่วง 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการซื้อ Bitcoin สำหรับผู้ที่ถือในระยะยาวมันจะถูกมองย้อนไปในอดีตในฐานะของช่วงเวลาที่กำหนด เขากล่าวตั้งแต่ตอนนั้น Bitcoin ราคาร่วงลงจาก 39,000 ดอลลาร์สหรัฐ ลงไปต่ำกว่า 35,000 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่ราคาของ Bitcoin ก็เด้งกลับไปที่ 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ราคาของ Bitcoin อยู่ที่ 39,084 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งร่วงลงไปกว่า 6.25% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และขึ้นมาอยู่ที่ 0.61% จากสัปดาห์ก่อน หน้านี้ตามข้อมูลสถิติของ CoinMarketCap เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากเว็บไซต์ siamblockchain.com วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ